โปรดหลับตา นั่งหลังพิงสบายสบาย ปรับเสียงของหูฟัง ให้ทั้งสองข้างดังเท่ากัน และความดังพอดีแล้วอ่านตามในใจ ให้ทันทุกคำพูด เมื่อมีเสียงเพลง ให้หายใจเข้าออกลึกๆตลอดเพลง
ปรัชญาพราหมณ์ในสมัยพุทธกาล โดยสมัครบุราวาส Bachelor of Science First Class Honor London เอ อาร์ เอส เอ็ม ราชบัณฑิตในสาขาวิชาอภิปรัชญา จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แพทย์พิทยากรุงเทพ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบหก
And so does Mama teach to mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks.
ป คำนำ สมัครบุราวาส นับได้ว่าเป็นผู้มีผลงานด้านหนังสือปรัชญามากและดีเด่นผู้หนึ่ง ความรู้เรื่องปรัชญาเป็นเสมือนประทีปแห่งดวงปัญญา ทำให้ผู้ศึกษาเกิดนอกอในความคิด เกิดพลังสร้างสรรค์ในสิ่งดีงาม และเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอีกส่วนหนึ่ง ปรัชญาพราหมณ์ในสมัยพุทธกาล ชี้ให้เห็นว่าพุทธปรัชญาเกิดจากปรัชญาฮินดูอย่างไร และอะไรเป็นความคิดใหม่โดยสิ้นเชิงในพุทธปรัชญา และยังได้กล่าวถึงปรัชญาอภิธรรมไว้ด้วยจึงเป็นตำราสำหรับศึกษาโลกนั่นเอง แพทย์พิทยาเล็งเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ทุกรูปทุกนามในสังคมอันไพศาล หากจะศึกษาในแง่ค้นเห็นลึกลงไปถึงรากฐานที่แฝงเร้นอยู่ในนามธรรมที่เรียกว่าชีวิต ทั้งจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ศึกษาปรัชญาในแง่ศาสนาเปรียบเทียบอีกด้วย แพทย์พิทยา
And so does Mama teach the men and ten and six, preparing her to marry whoever Papa picks.
ปรัชญาพราหมณ์ในสมัยพุทธกาล โดยสมัครบุราวาสราชบัณฑิตในวิชาอภิปรัชญาและวิทยาศาสตร์บัณฑิต เป็นผลงานสืบต่อจากท่านสวามีสัตยานันทบุรี ในการเผยแพร่ปรัชญาและขนบประเพณีของพราหมณ์ซึ่งจะจัดเป็นวัฒนธรรมตะวันออกก็ได้ ปรัชญาพราหมณ์ได้แก่ลัทธิเวทันตะ สังขยะ ไวเสสิก นยายะมีมังสาโยคะซึ่งนักประวัติศาสตร์ชาวอินเดียเชื่อว่า พุทธปรัชญาเกิดในสายปรัชญาสังขยะและไวเสสิก โดยทรงศึกษามาจากอาลามดาบสและอุทกดาบส จากนี้ผู้เขียนยังได้รวบรวมปรัชญาจารวะหรือโลกายตะ อันเป็นลัทธิวัตถุนิยมแรกเริ่มที่สุดของมนุษยชาติ กับปรัชญาชินของนิคันธนาถบุตรคู่แข่งทางปัญญาของพระพุทธองค์ไว้ในหนังสือเล่มเดียวกันนี้ด้วย และเนื่องจากผู้ประพันธ์ได้สาธยายปรัชญาเริ่มมาจากพระเวทและอุปนิษัท หนังสือเล่มนี้จึงเท่ากับเป็นตำรับปรัชญาของอินเดียนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้คือ การชี้ให้เห็นว่า พุทธปรัชญาเกิดจากปรัชญาฮินดูอย่างไร และอะไรเป็นความคิดใหม่โดยสิ้นเชิงในพุทธปรัชญา หนังสือเล่มนี้จึงกล่าวถึงเนื้อความของปรัชญาอภิธรรมไว้ด้วย และผู้เขียนได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนด้วยว่าพวกกรีกและชาวยุโรปอเมริกาอาจได้หลักปรัชญาไปจากอินเดียอย่างไร หรือมีความคิดคล้ายคลึงกับชาวฮินดูอย่างไร การศึกษาปรัชญาฮินดูจึงเป็นการศึกษารากฐานของปรัชญาของโลกนั่นเองและควรศึกษาก่อนศึกษาปรัชญาสมัยใหม่ของโลก หากท่านอยากทราบว่า สัสสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐินติกะทิฏฐิ อกริยทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิอันเป็นมิจฉาทิฏฐิในพุทธศาสนาเป็นอย่างไร จะศึกษาได้จากปรัชญาพราหมณ์ในสมัยพุทธกาล
And so does Mama teach To mend and tend and fix, preparing her to marry whoever Papa picks.
คำปรารภ ณ วาระเริ่มพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า นี้ ผู้เขียนมีความปรารถนาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นพุทธบูชา แต่เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา ก็ได้เขียนไปมากเล่มแล้ว ทั้งสลับพศสองพันห้าร้อยก็ได้ทำหนังสือเรื่องพุทธปรัชญา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษขึ้นเผยแพร่แล้วด้วย ผู้เขียนได้แปลและเรียบเรียงปรัชญาอินเดียไว้เล่มหนึ่งชื่อ The Hindu Philosophy โดยที่เรนทรนาถพรพิมพ์โดย Oriental Publishing Company คาลกัตตา ปรัชญาอินเดียนี้รวมเอาไว้ซึ่งปรัชญาพราหมณ์ในสมัยพุทธกาลซึ่งเป็นปรัชญาฮินดู หรือปรัชญาของพวกพราหมณ์นอกพระพุทธศาสนา อันได้แก่ลัทธิเวทันตะนยายะมีมังสาโยคะ สังขยะไวเสสิก นักประวัติศาสตร์อินเดียเชื่อกันว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราน่าจะทรงศึกษาลัทธิสังขยะ จากอารันดาบส และศึกษาลัทธิไวเสสิก จากอุทกดาบสดังมีหลักฐานแจ้งชัดว่า คำสอนในสองลัทธินี้ เฉพาะอย่างยิ่งทฤษฎีปรมาณูของไวเสสิกได้ประกอบขึ้นเป็นพระอภิธรรมของพุทธศาสนา อันหนึ่งหนังสือปรัชญาของอินเดียที่แปลไว้นี้ยังรวมเอาไว้ซึ่งทิฏฐิใหญ่ๆนอกพระพุทธศาสนาไว้หมด อาทิพระเวทอุปนิษัทจารวาทชิน ผู้เขียนจึงเห็นว่าสาธุชนทั้งหลายที่ได้เรียนรู้ลัทธิหกสิบสองประการจากพรหมชาลสูตรอันแบ่งได้เป็นสัสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐิ นัตถิกะทิฏฐิอเหตุกทิฏฐิอกิริยะทิฏฐิ คงจะมีความสนใจอยากทราบเนื้อความหรือคำสอนของลัทธิเหล่านี้บ้างไม่มากก็น้อย อีกประการหนึ่งผู้เขียนมีความรู้สึกว่า พวกพวกเราชาวเอเชียมีความรู้ในความยิ่งใหญ่ทางความคิดของชาวเอเชียด้วยกันน้อยเกินไป นักศึกษาที่ไปศึกษาวิชาต่างประเทศก็มักได้ไปเรียนปรัชญาของพวกกรีก ซึ่งที่จริงแล้วก็เกิดทีหลังปรัชญาอินเดียมากและน่าจะได้แนวคิดไปจากอินเดียด้วยซ้ำไป ดังมีหลักฐานชัดแจ้งว่านักปรัชญาที่เก่าแก่ที่สุดของพวกกรีกมีถิ่นฐานอยู่ในดินแดนตุรกีซึ่งติดต่อทางบกกับอินเดียได้ และปรัชญาของพวกเหล่านี้ก็หาผิดแปลกแตกต่างไปจากปรัชญาของอินเดียไม่ แม้ทฤษฎีปรมาณูของดิโมคริตุส ก็เกิดหลังพุทธกาลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นที่ทราบกันอย่างแพร่หลายแล้วในสมัยพุทธกาล นอกจากนี้เรายังทราบว่าข้อคิดเรื่องอีเทอร์ของพวกกรีก ที่ตกทอดไปถึงนักวิทยาศาสตร์ชาวยุโรปแม้ในศตวรรษที่สิบเก้าเมื่อเร็วๆนี้เองนั้น ก็ได้จากความคิดของพราหมณ์เรื่องอากาศซึ่งพราหมณ์ถือเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่สุดสุขุมที่สุดบรรจุอยู่ในที่ว่างทั่วไป นักวิทยาศาสตร์เพิ่งพิสูจน์ได้เมื่อปลายศตวรรษที่สิบเก้าแห่งคริสตศักราชนี้เองว่า อากาศคือความว่างเปล่าไม่มีอะไร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วในหมู่นักศึกษาพระอภิธรรมในสมัยพุทธกาล เนื่องจากปรัชญาของอินเดียหรือปรัชญาของตะวันออกมีความเหนือปรัชญาของพวกกรีกชนิด พวกเราชาวตะวันออกที่ได้ศึกษาวัฒนธรรมอินเดียมาก็น่าจะศึกษาให้รู้แจ้งในปรัชญาของอินเดียด้วย อีกประการหนึ่งการศึกษาปรัชญาของอินเดีย จะทำให้เราเข้าใจอภิธรรมหรือพุทธปรัชญาได้อย่างแจ่มแจ้งอีกด้วย และจากการศึกษาลัทธิโยคะ เรายังจะเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในสมถกรรมฐานอีก หนังสือเล่มนี้จึงเป็นการช่วยความรู้ของท่านในพระพุทธศาสนานั่นเอง เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้ พระพุทธศาสนิกชนจะทราบถึงทิฏฐิที่แย้งอยู่กับมติในพุทธศาสนา ซึ่งนอกจากจะทำให้เราเห็นความถูกต้องของพุทธปรัชญายิ่งขึ้นแล้วยังจะช่วยให้เราไม่หลงเชื่อไปตามทิฏฐิเหล่านั้นและไม่ตีความพุทธปรัชญาไปในแนวของทิฏฐิเหล่านั้นด้วย ขอยกตัวอย่างเช่นในคำสอนเรื่องอกุศลสังคหะของพระอนุรุทธาจารย์ ได้มีระบุถึงอัตวาทุปาทานอันได้แก่การยึดถืออัตวาทะดังต่อไปนี้คือ อัตตาคือตนเป็นของเที่ยงแท้แข็งแรง ตั้งอยู่มั่นคงไม่มีการแตกดับ อัตตาคือเวทกะ กล่าวคือผู้เสวยสุขและทุกข์ กรรมดีหรือกรรมชั่ว อัตตาจะต้องเป็นผู้เสวยผลของกรรมในชาติใหม่ถัดไป อัตตาเป็นสามีคือเป็นผู้ปกครองเป็นเจ้าของเป็นนายของโลกทั้งปวงและเป็นเจ้าของบ้าน คือเป็นเจ้าของร่างกายทุกๆส่วนของสัตว์ อัตตาเป็นนิวาสี คือผู้เที่ยงแท้ไม่มีตาย เมื่อบ้านเก่าคือกายแตกดับก็แยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่ต่อไป อัตตาเป็นเสียงวสี ย่อมทำอะไรอะไรตามใจตน คือตาจะเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่นหรือลิ้นลิ้มรสก็ดี ก็ต้องแล้วแต่อัตตา ตามใจอัตตาทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นอัตตาจึงเป็นเจ้าโลกเป็นผู้สร้างโลก ความเชื่อถืออย่างนี้ ท่านจะได้เรียนรู้จากปรัชญาพราหมณ์หลายลัทธิในหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนจึงหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยท่านผู้อ่านมีความรู้กว้างขวางยิ่งขึ้นและซาบซึ้งถึงความคิดต่างๆของชาวอินเดียอันหลอมเข้ากับความคิดของคนไทยและชาวเอเชียส่วนใหญ่ในปัจจุบัน จริงอยู่ท่านสวามีสัตยานันทปุรีได้เสนอปรัชญาชนิดนี้แก่ประชาชนชาวไทยครั้งหนึ่งแล้วในนามว่าปรัชญาตะวันออก แต่หนังสือชุดนี้ไม่มีขายในท้องตลาดแล้ว อันหนึ่งผู้เขียนก็จะได้ใช้วิธีเสนอปรัชญาตามแนวใหม่แก่ท่านผู้อ่านคือแนวประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการ ทางนี้ก็เพื่อให้ท่านอย่างรู้ถึงสาเหตุเบื้องหลังการเกิดปรัชญาของแต่ละสมัยอันจะทำให้ท่านมีทัศนะกว้างขวางยิ่งขึ้นไปอีกไม่ติดข้องในปรัชญาระบบใดระบบหนึ่งโดยเฉพาะ เมื่อทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นแล้วผู้เขียนรู้สึกว่าความไม่รู้ภาษาสันสกฤตของตัวเอง อาจทำให้มีการสะกดคำสันสกฤตคลาดเคลื่อนได้แม้การแปลและเรียบเรียงจากภาษาอังกฤษก็อาจไม่ได้ผลสมบูรณ์ เพราะการขาดความรู้ในภาษาสันสกฤตนี้ จึงหวังว่าท่านผู้อ่านคงจะโปรดให้อภัยแก่ผู้เขียนด้วย สมัครบุราวาส สี่สิบ ถนนพระรามหก พระนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก